สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่อง Gemini Tarot นะคะดูดวงหมอซีนะทุกคนก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะกลับเข้าสู่ช่องซีนะคะก็วันนี้นะคะเรามาเล่น Pick a Card กันวันนี้ไม่ใช่ Pick a Deck นะคะให้เลือกจาก หน้าไพ่ก็ได้หรือว่าจะเลือกจากกำไลก็ได้นะคะแต่ว่าหน้าไพ่สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้มาวางตรงในแต่ละกองนะคะไม่ได้มีผลอะไรกับแต่ละกองเลยนะคะเพราะสุดท้ายแล้วซีก็จะมารวมกันทั้งหมดแล้วก็มาทำนายอยู่ดีนะคะแค่วางไว้เพื่อให้เป็นเลือกจากหน้าไพ่นะคะหรือว่าอาจจะเลือกจาก กำไลก็ได้นี่ก็จะเป็นกองที่1นะคะกองที่1กองที่2แล้วก็กองที่3นะคะวันนี้ซีใช้เป็นไพ่สำรับนี้นะคะสำรับโปรดตลอดกาลของซีนะคะสำรับนี้นะโอเคนะคะแล้วก็วันนี้เรามา topic ที่ว่า Pick a Card คืนนี้เขาคิดถึงเราไหมเรามาดูกันนะคะว่าคืนนี้นะคะไม่ว่าคืนไหนไม่ว่าวันไหนที่คุณกลับเข้ามาดูมันเป็น timeless เนาะคืนไหนคืนนั้นที่เรามาดูคลิปนะคะเขาคิดถึงเราหรือเปล่านะคะแล้วก็การอ่านของซีนะคะเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะไม่อินไม่ซีเรียสจนมากจนเกินไปนะอะไรที่ดีอะไรที่ใช่เก็บไว้อะไรที่ไม่ใช่ทิ้งมันไปรับแต่พลังงานบวกก็พอพลังงานลบไม่ต้องรับนะคะส่วนใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับซีนะคะก็แอดไลน์สอบถามจองคิวดูดวงซีได้เลยนะคะ ID ไลน์อยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ Instagram อยู่ตรงนี้นะคะฝากไปติดตามด้วยนะคะก็ถ้าเพิ่มเพื่อนในไลน์แล้วข้อมูลทุกอย่างจะขึ้นมานะคะก็ราคาอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็แต่ถ้าเป็นคิวคอพิมพ์ไลน์แบบไม่ unlimited อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็สอบถาม QC ก่อนนะบางทีตอนนี้คิวมันยาวนะคะก็ลองมาสอบถามกันก่อนได้นะคะโอเค มาทุกคนถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่กองที่1กันเลยนะคะแต่ก่อนที่จะไปเริ่มนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องซีด้วยนะคะโอเคเดี๋ยวไปลุยกันที่กองที่1กันเลยนะคะไปกันเลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะส่วนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะเป็นกองกำไลหินสีฟ้านะคะวงนี้เลย วงนี้นะคะเดี๋ยวซีวางไว้ตรงไหนดีไว้ตรงนี้ละกัน โอเคไว้ตรงนี้นะคะก่อนอื่นเลยนะคะอย่างที่ซีบอกไปข้างต้นนะคะวันนี้ซีใช้เป็นไพ่สำรับนี้ในการทำนายนะคะโอเคก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องซีด้วยนะคะถ้าอยากให้คลิปใหม่ๆอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาสอบถามจองคิวดูดวงซีได้เลยนะคะซีพร้อมให้คำปรึกษาคำแนะนำแล้วก็แนะนำแพ็กเกจหรือราคาอะไรต่างๆนะคะก็สอบถามได้นะคะฝากติดตาม Instagram ด้วยนะคะตรงนี้นะอัปเดตข่าวสารอัปเดตราคาหรืออะไรต่างๆก็อยู่ตรงนี้นะคะก็ไปติดตามกันได้นะคะ มี ID เดียว IG เดียวนะคะไม่มี IG สำรอง IG อื่นนะคะ โอเคมาเช็คลัคนาราศีของเราหรือไม่ก็เขากันนะคะว่าในชาร์ตเกิดของเราหรือไม่ก็เขามีราศีอะไรกันบ้างนะคะมีราศีอะไรกันบ้าง ธนูนะคะ ธนู มีน สิงห์ ธาตุลมนะคะเมถุนตุลกุม แล้วก็กรกฎนะคะ โอเคตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับเราหรือไม่ก็เขานะคะมีเลขดังต่อไปนี้นะมีเลข4เลข5เลข9 12และ25นะคะ โอเค มา เรามาดูตาม topic นะคะว่าคืนนี้เขาคิดถึงเราไหมเรามาดูกันก่อนนะคะว่าเขารู้สึกอย่างไรกับเรานะคะณตอนนี้ตอนที่คุณกลับมาดูที่คลิปนี้นะคะ Timeless กลับมาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะก็เรามาดูกันก่อนนะคะว่าตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับเรานะคะแล้วก็การอ่านซีเป็นการอ่าน general reading นะคะอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะไม่อินไม่ซีเรียสจนมากจนเกินไปนะอะไรที่ดีอะไรที่ใช่เก็บไว้อะไรที่ไม่ใช่ทิ้งมันไปนะคะแล้วแต่พลังงานบวกก็พอพลังงานลบไม่ต้องรับนะส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาสอบถามจองคิวดูดวงซีได้เลยนะคะตรงนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ โอเคค่ะมาดูกันนะคะว่าเขารู้สึกอย่างไรกับเรานะตอนนี้นะคะ ห้าไม้บางคนทะเลาะกันบางทีแบบห่างๆกันไปก็ได้นะคะบางทีคุณกับเขาอาจจะมีเรื่องไม่สบายใจกันทะเลาะกันข้องใจกันหรืออะไรต่างๆนะคะหรือว่าอาจจะมีคนใดคนหนึ่งที่ในความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างที่จะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ดื้อชอบเอาชนะก็ได้นะคะ The World บางคนคุยกับชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนนะคะหรือว่าอาจจะคุยกับคนที่มีโลกส่วนตัวสูงหรือว่าอาจจะเจอกันทางสื่อโซเชียลก็ได้เช่นกันนะคะ โอเค Page of Wands นะคะบางทีคุยกับเด็กกว่าก็ได้หรืออายุรุ่นราวคราวเดียวกันกับเรานะคะ หรือว่าอาจจะคุยกับคนที่มีนิสัยเด็กก็ได้นะคะณตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับเรานะคะณตอนนี้จริงๆแล้วซีมองว่าเขาก็ยังมีความรู้สึกดีๆความรู้สึกชอบให้กับเราอยู่นะคะเพียงแต่ว่ากรณีที่หนึ่งถ้าคุณกับเขาทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็มีความรู้สึกแบบรู้สึกผิดบ้าง ที่ทะเลาะกับเราหรืออาจจะมีความรู้สึกอยากขอโทษเราก็ได้นะคะ หรืออีกกรณีเลยที่พลิกไปเลยเขาจะรู้สึกว่าเราอะเป็นคนผิดอะเขาไม่ผิดเราอะต้องง้ออะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ซีมองนะว่า อะไรนะ เขาค่อนข้างที่จะมีใจให้กับเรานะคะมีใจมีความรู้สึกดีๆให้กับเรานะคะ แล้วก็ถ้าคุณเขาทะเลาะกันอยู่เขาก็อยากจะดีกับเราไวๆอะไรประมาณนี้นะคะเขาก็อยากจะดีกับเราไวๆอะไรทำนองนี้นะคะ งั้นมาดูกันนะคะว่าคืนนี้เขาคิดถึงเราไหม คืนนี้เขาคิดถึงเราไหมมาดูกันนะคะ คืนนี้เขาคิดถึงเราหรือเปล่า คืนนี้เขาคิดถึงเราไหม The Devil ว้าว ว้าวเลย Queen of Cups นะคะ Five of Cups เขาคิดถึงเรานะคิดถึงมาก กรณีที่หนึ่ง เขาคิดถึงเราถ้าเป็นกรณีที่แบบไม่ได้ทะเลาะกันนะคะเขาคิดถึงเรามากๆแล้วเวลากลางคืนน่ะเขามักจะนึกถึงเรื่อง18บวกกับเรานะคะนึกว่าถ้าเรากับเขามีอะไรกันถ้าในกรณีที่ไม่เคยมีอะไรกันนะเขาจะรู้สึกว่าถ้ามีอะไรกันมันจะฟินขนาดไหนนะถ้ามีอะไรกันตอนคืนมันจะโอเคขนาดไหนนะแฮปปี้ขนาดไหนนะแต่กรณีที่2ถ้าคุณกับเขาทะเลาะกันเขาคืนนี้เขาคิดถึงเรานะคะแล้วเขาก็อยากจะกลับมาคืนดีกับเราหรือว่ากลางคืนเขารู้สึกคิดถึงเราไปด้วยแล้วก็รู้สึกหงอยเหมือนหมาไปด้วยทำนองนั้นเลยนะคะคิดถึงมากๆนะกองที่1ก็คือเขาคิดถึงเรามากนะคะเดี๋ยวเรา มาดูกันนะคะว่าในความสัมพันธ์ต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ในความสัมพันธ์ต่อจากนี้จะเป็นยังไงหรือว่าในความสัมพันธ์นี้มีอะไรในความสัมพันธ์นี้บ้างแล้วแต่ไพ่จะบอกนะคะมีอะไรในความสัมพันธ์นี้บ้าง มีคนใดคนหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะศรัทธาในความรักครั้งนี้มากๆหรือรู้สึกว่าคนนี้แหละคือคนที่ใช่คนนี้แหละคือคนที่แบบเราอยากจะพัฒนาด้วยอยากจะแบบไปต่อด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ True Love บางคนเป็นคู่แท้เป็นรักแท้กันนะคะหรือว่าอาจจะเป็นรักที่แบบเราไม่เคยได้จากใครหรือว่าเราไม่เคยรักใครมากมายขนาดนี้มาก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ Healing Family Issue ขึ้นมาแบบนี้หมายความว่ามันมีคนใดคนหนึ่งที่มีปัญหาครอบครัวบางทีพ่อกับแม่หย่ากันหรือว่าทะเลาะกับพ่อแม่นะคะหรือว่าอาจจะแบบสนิทกับพ่อมากกว่าแม่อะไรประมาณนี้นะคะมีคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์จะเป็นแบบนี้นะคะโอเคเนาะ ก็เดี๋ยวประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้เลือกไพ่กำไลสีฟ้านะคะก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องซีด้วยนะคะถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์สอบถามจากที่ดูดวงซีได้เลยนะคะแล้วก็ ฝากกดติดตาม Instagram ด้วยนะคะดูส่วนตัวแอดไลน์มาได้เลยนะก็วันนี้เสียตัวลาไปก่อนนะคะขอ move on ไปที่กองที่2นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสมมติที่เลือกไพ่กองที่2เป็นกำไลสีม่วงนะคะเป็นวงนี้เลย โอเค เจ็บคอ เป็นวงนี้นะคะนี่สวยๆวางไว้ตรงนี้นะคะ โอเค ทำไมรู้สึกว่ากล้องเอียงหรือเปล่า โอเคไม่เอียงแล้วเนาะ น่าจะเอียงตั้งแต่กล้องที่1แล้วแหละจุดนี้โอเควันนี้ซีใช้เป็นไพ่สำรับนี้นะคะ สำรับโปรดซีเลย ให้ดูความใช้บ่อยขอบทองลอกแล้วนะ โอเคใช้บ่อยมากชอบมากๆถ้าบางคนถามว่าราคาเท่าไหร่ซื้อมาพันนิดๆนะคะก็ไปหาซื้อกันได้นะคะที่ Asia Book บางคนอยากสะสมอะไรอย่างเงี้ยไง โอเค มาเช็คลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ของเราหรือไม่ก็เขากันก่อนนะคะว่าเราหรือเขาที่อยู่ในชาร์ตเกิดมีราศีอะไรบ้าง5ใบเช่นเคยวันนี้มาอยู่ที่ว่า Pick a Card เขารู้สึกอย่างไม่ใช่สิพี่ลืม <laughs> Pick a Card โอ๊ยบ้าแล้วสิ เขาคิดถึงเราไหมคืนนี้เป็น Timeless นะคะกลับมารู้เมื่อไหร่ก็ได้นะ5ใบเช่นเคยค่ะมีน เมถุนนะคะมีนเมถุน มีนเมถุน ธนูมาตลอดเดี๋ยวนี้มาบ่อยแล้วก็มังกร แล้วก็ พิจิกนะคะโอเคตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับเราหรือไม่ก็เขานะคะมีนธาตุน้ำเมถุนธาตุลมนะคะธนูธาตุไฟ มังกรธาตุดิน แล้วก็พิจิกธาตุน้ำนะคะตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับเราหรือไม่ก็เขานะคะมีเลขดังต่อไปนี้นะมีเลข3เลข8เลข9เลข10และ12นะคะโอเค มาเราไปลุยกันเลยนะคะว้ายอย่าเพิ่งตกนะคะโอเค ซีรู้สึกว่าซีจะมีปัญหากับขาตั้ง ในวันนี้ อยู่นิ่งๆสิลูก หนูนิ่งๆสิจ๊ะ ตรงหรือยังเนี่ยทุกคนซีไม่รู้ว่าตรงปะเนี่ย โอเค เรามาดูกันก่อนนะคะว่าเขาคิดถึงก่อนที่เราจะคิดเขาจะคิดถึงเราเรามาดูกันก่อนนะคะว่าตอนนี้นะคะเขารู้สึกอย่างไรกับเรา ตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับเรานะคะมาดูกันนะ ตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับเรา Four of Cups King of Wands 8 ดาบ บางคนห่างๆกันไปบางคนมีคนใดคนหนึ่งที่บล็อกกันบล็อกการสื่อสารกันนะคะในบางกรณีนะคนนี้อาจจะมีพลังงานคนที่อายุมากกว่าหรืออาจจะเป็นธาตุไฟก็ได้นะคะมันมีคนถามว่าเขารู้สึกยังไงกับเราซีมองว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่อิ่มตัวสำหรับเขาถ้ายังไม่ได้บล็อกกันนะคะเขารู้สึกว่าช่วงนี้ดูแบบเขาอยากจะอยู่กับตัวเองมากขึ้นหรือว่าเขารู้สึกว่าเขาก็ยังรักยังชอบเราอยู่นะยังอันนี้กับเราอยู่แต่ว่าตอนนี้เขาขอไป move ไม่ใช่ไป move on ดิเขาขอไปโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินการเรียนของเขาก่อนไม่ใช่ว่าเขาไม่รักเขายังรักเราเหมือนเดิมรักเรามากๆไม่เคยเอาเราออกจากหัวของเขาได้เลยเขาคิดถึงเรามากๆไม่ใช่ยังไม่ถึงถามคิดถึงเลยแต่ขึ้นมาบอกว่าเขารักเรามากๆนะเขาไม่ได้เลิกรักเรานะคะเพียงแต่ว่าตอนนี้เขาดูเบื่อๆดูแบบ มันดูแบบเขาอยากจะอยู่กับตัวเองมากขึ้นหรือว่าอาจจะอยากไปโฟกัสในเรื่องของการงานการเรียนการเงินมากขึ้นเท่านั้นเองนะคะเขามีความเป็นตัวเองสูงมากเลยนะเวลานี้นะคะแต่เขาก็ยังรักมีความรู้สึกดีๆให้กับเรามากๆอยู่นะคะเขายังไม่สามารถเอาเราออกจากหัวใจของเขาได้นะคะณตอนนี้ โอเค งั้นเรามาดูกันนะคะว่า คืนนี้เขาคิดถึงเราไหมคืนนี้เขาคิดถึงเราไหมมาดูกันนะคะว่าคืนนี้เขาคิดถึงเราหรือเปล่า5ถ้วย The Magician 5ถ้วย The Magician นะคะ คนนี้อินดี้นะ Nine of Pentacles ถามว่าคิดถึงเราไหมเขามีความรู้สึกคิดถึงเรานะคะแต่ตอนนี้เขากำลังอย่างที่บอกไปเขาโฟกัสในเรื่องของการเงินการเรียนการงานของเขาอยู่เขาอาจจะไม่ได้มีเวลามากมายขนาดนั้นเขาอาจจะดูแบบมีความยุ่งๆอยู่นะคะเขามีอาการแบบมีอาการยุ่งยุ่งอยู่นิดนึงกลางคืนเขาก็อาจจะแบบกำลังเคลียร์งานเคลียร์อ่านหนังสือทบทวนอะไรประมาณนี้นะคะแต่ถามว่าเขามีนึกถึงเราไหมเขามีนึกถึงเราขึ้นมานะคะแต่เขาคิดว่าถ้าเขาว่างเมื่อไหร่เดี๋ยวเขาจะติดต่อกลับไปทันทีนะคะถ้าเขาว่างเมื่อไหร่หรือถ้าคุณถามถึงคนเก่าๆที่ยังบอกไปว่ามีการบล็อกการสื่อสารกันบล็อกกันขึ้นมาเขาคิดถึงเรามากแล้วเขาก็รู้สึกเสียใจกับเรื่องราวที่ผ่านมาเขาอยากจะกลับมาหาเรานะคะแต่ว่าเขายังรู้สึกว่าเขายังแบบไม่พร้อมที่จะกลับไปหาเราณตอนนี้นะคะประมาณนี้นะคะ โอเคมาดูกันนะคะว่าความสัมพันธ์นี้มีอะไรอยู่ในความสัมพันธ์นี้บ้างก็ เป็นในความสัมพันธ์ต่อจากนี้ก็ได้หรืออาจจะในความสัมพันธ์นี้มันมีอะไรแล้วแต่ไพ่จะบอกนะคะ Wedding บางคนถ้ายังไม่ได้คบกันมีโอกาสได้คบกันนะคะหรือว่าบางคนถ้า เขาเรียกว่าอะไรคะถ้าคบกันแล้วก็มีโอกาสได้ถึงขั้นแบบถ้ายังประคับประคองกันได้อยู่ก็คือมีโอกาสที่ถึงขั้นแบบแต่งงานกันเลยนะคะหรืออาจจะมีคนใดคนหนึ่งที่แบบอยากจะแต่งงานกับอีกฝ่ายหนึ่งมากๆถ้าเราเป็นผู้หญิงเราอยากจะแต่งงานกับเขามากๆเลยเราดูนะผู้หญิงมองไปที่ผู้ชายคนนี้เห็นไหมมองด้วยความแบบโอ้ยยิ้มแบบโอ้ย อิ่มเอมอิ่มเอิบมากนะคะอยากแต่งงานมากก็ได้ แล้วก็บางทีคุณกับเขารู้สึกมีความผูกพันกันมากๆเหมือนรู้จักกันมานานแล้วหรือว่าอันนี้อาจจะความสัมพันธ์เก่าๆคนเก่ากลับมาหรือว่าทำความสัมพันธ์ถึงคนเก่าๆก็ได้นะคะ หรือว่ารู้จักกันมานานแล้วอะไรเงี้ย Express your love นะคะ คือความสัมพันธ์ในครั้งนี้จริงๆมันสมควรนะคะสมควรไม่ใช่สมควรดิมันเหมาะสมกันนะคะคุณกับเขาเหมาะสมกันมากๆใจของคุณสองคนตรงกันเพียงแต่ว่าทุกความสัมพันธ์มันมีบททดสอบนะคะโอเคก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กำไรสีม่วงก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องซีด้วยนะคะ ถ้ามีไพ่คลิปใหม่ลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาสอบถามจองคิวดูดวงซีได้เลยนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องซีด้วยนะคะ กระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะก็ซีขออนุญาต move on ไปที่เพื่อนกองที่3นะคะโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสำหรับที่เลือกไพ่กองสุดท้ายกองที่3เป็นวงนี้นะคะสีส้มม่วงส้มๆม่วงๆนี้นะคะนี่สวยมากนะคะก็ วันนี้ซีใช้เป็นไพ่สำรับนี้นะคะสำรับนี้ในการดูให้กับคุณนะคะโอเค แล้วก็ การอ่านของซีนะคะเป็นการอ่าน general reading นะคะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะไม่อินไม่ซีเรียสจนมากจนเกินไปนะอะไรที่ดีอะไรที่ใช่เก็บไว้อะไรที่ไม่ใช่ทิ้งมันไปนะคะรับแต่พลังงานบวกก็พอพลังงานลบไม่ต้องรับนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องซีด้วยนะคะส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาสอบถามจองคิวดูดวงซีได้เลยนะคะ ID ไลน์อยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ Instagram อยู่ตรงนี้อัปเดตราคาหรืออัปเดตอะไรต่างๆพี่อากงพี่อากาศก็ตรงนี้นะคะก็ฝากติดตามด้วยนะคะวันนี้เรามา topic ที่ว่า Pick A Card เขาคืนนี้เขาคิดถึงเราไหม เราจะมาดูกันนะคะ ว่าคืนนี้เขาคิดถึงเราไหมแล้วก็ ไปทำเล็ตนะคะกลับเข้ามาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะมาเช็คลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ของเราหรือไม่ก็เขากันก่อนนะคะว่าในชาร์ตเกิดของคุณหรือเขาเนี่ยมีราศีอะไรกันบ้างนะคะกระเด็นมาแล้วใบหนึ่ง ธาตุดินทั้งหมดนะคะก็จะมีพฤษภกันมังกร พฤษภกันมังกรกรกฎนะคะ แล้วก็ สิงห์ เมษ ธาตุลมทั้งหมดเมถุนตุลกุมนะคะก็ ธาตุดินธาตุไฟธาตุลมเนาะกรกฎธาตุน้ำสิงห์ธาตุไฟเมษธาตุไฟแล้วก็มีลมกับดินนะคะตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับเราหรือไม่ก็เขานะคะมีตัวเลขดังต่อไปนี้นะมีเลข1เลข4เลข5เลข25เลข26นะคะ โอเค เรามาดูกันก่อนนะคะว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับเรานะคะกองที่3ตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับเรามาดูกันนะคะ ว่าตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับเรา ตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับเรานะคะมาดูกัน Hierophant นะคะ Hierophant Devil The World โอ้ยบางคนถามถึงคนต่างชาติถามถึงชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนนะคะ คู่กรณีเราเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดน บางคนเป็นครู บางคนทำงานข้าราชการนะคะ หมอตำรวจพยาบาล ครูข้าราชการต่างๆ ที่มีเครื่องแบบ หรือว่าบางทีคุณถามถึงคนที่ กำลังบวชอยู่ด้วยนะคะ หรือว่าคนที่แบบบ้าเรียนบ้างานมากๆนะคะหนอนหนังสืออะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ หรืออีกแบบหนึ่งก็คือเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเซ็กจัดนะคะเป็นคนเซ็กจัดหรือว่าอาจจะเป็นคนที่อารมณ์นิสัยหรืออะไรเงี้ยแตกต่างกับเรามากๆนิสัยแตกต่างกันกับเรามากๆหรืออาจจะมีความแตกต่างกันอายุที่แตกต่างกันฐานะ การงานการเงินหรือว่าอะไรก็ตามที่แตกต่างกันนะคะอายุที่แตกต่างกันก็ได้นะคะแต่ถามว่าเขารู้สึกไงเรานะตอนนี้ซีบอกได้เลยนะคะว่าเขารักเรามากนะคะเขายังรักเรามากๆชอบเรามากๆอยู่และรู้สึกผูกพันกับเรามากๆนะคะเขารู้สึกว่าเขาอยากจะมี18บวกอยากจะมีเซ็กกับเราด้วยนะในบางคู่นะโอเคนี่คือความรู้สึกเขานะตอนนี้นะคะ งั้นเรามาดูกันตาม topic นะคะว่าคืนนี้เขาคิดถึงเราไหมมาดูกันนะคะว่าคืนนี้เขาคิดถึงเราไหม คืนนี้เขาคิดถึงเราไหมคะ The Tower เขาคิดถึงเราไหม The Tower Death แล้วก็ Temperance นะคะ ขยายหน่อย The Tower คืออะไร The Tower คือ Queen of Wands Death คือ Queen of Pentacles นะคะไพ่ขึ้นมาแบบนี้มันเป็นการบ่งบอกว่า เขาเรียกว่าอะไรคะเดี๋ยวนะซีขอดึงกล้องดึงนี้ขึ้นหน่อย ซีรู้สึกว่า เขาคิดถึงเราไหมซีมองว่าเขามีความรู้สึกนึกถึงเรานะคะแต่ว่า คือมันมี The Temperance มันยังมีความแคร์ความรู้สึกให้มีความรู้สึกคิดถึงอยู่ในนี้นะคะแต่เขาอาจจะคิดถึงเราไม่มากเท่าที่ควรนะคะเขาอาจจะ ช่วงนี้คืนนี้เขาอาจจะมีเรื่องที่เขาต้องคิดมีเรื่องที่เขาแบบกังวลใจมีเรื่องที่เขาต้องคิดอาจจะเป็นเรื่องการเงินก็ได้การงานก็ได้การเรียนก็ได้นะคะทำให้เขาอาจจะไม่ได้คิดถึงเรามากขนาดนั้นแต่เขาก็ยังคิดถึงเราอยู่แต่มันไม่ได้คิดถึงมากเท่าวันอื่นๆอะไรทำนองนี้นะคะแต่เขาก็ยังมีความรู้สึกคิดถึงให้เราอยู่นะตอนนี้ถ้าเขามีเรื่องอะไรไม่สบายใจก็ปล่อยเขาไปก่อนนะคะถ้าเขาแบบดูนิ่งๆไปอะไรเงี้ยปล่อยเขาไปเดี๋ยวเขาก็กลับมานะคะให้เขาไปโฟกัสที่ตัวเองก่อนนะตอนนี้เดี๋ยวเขาก็กลับมาหาเราเองแน่นอนนะคะโอเคงั้นเดี๋ยวซีขอดูหน่อยนะคะว่าในความสัมพันธ์นี้มันมีอะไรที่ไพ่อยากจะบอกบ้างว่าในความสัมพันธ์นี้มันเป็นยังไงหรืออาจจะเป็นแนวโน้มความสัมพันธ์ที่ขึ้นมาในไพ่ก็ได้ก็แล้วแต่ไพ่จะบอกนะคะ แล้วแต่ไพ่จะบอกนะ Passion ความสัมพันธ์ของคุณสองคนอะต่างคนต่างมี passion ให้กันและกันมากๆนะคะคุณกับเขามีแบบ passion ให้กันมากๆเลยอะ คุณเป็นคนน่ารักและเขาก็เป็นคนน่ารักเหมือนกันคุณสองคนเหมาะสมกันนะคะเป็นความรักที่น่ารักเป็นคนที่แบบเหมาะสมกันมากๆนะคะ romantic feeling บางทีเป็นแบบเป็นความสัมพันธ์ที่แบบโรแมนติกนะคะคุณกับเขารักกันและกันมากๆหรือว่าต่อจากนี้อาจจะมีความโรแมนติกเกิดขึ้นก็ได้ถ้าเขาเป็นคนนิ่งๆเขาอาจจะอยู่ดีๆก็มาพูดหวานๆมาแบบมาแสดงความรักให้กับเราให้เรารู้สึกแบบอุ๊ยเขินอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะมีความสุขประมาณนี้นะคะโอเคก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กำไรสี ส้มนะคะก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องซีด้วยนะคะถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาสอบถามจองคิวดูดวงซีได้เลยนะคะก็ซีพร้อมให้คำปรึกษาพร้อมให้คำแนะนำนะคะก็แอดไลน์มาได้เลยนะคะตรงนี้แล้วก็นี่ Instagram นะคะอัปเดตพวกราคาหรืออะไรต่างๆนะคะ Pick A Card ก็ไปเล่นกันได้ที่ IG นี้นะคะก็ฝากด้วยนะคะก็วันนี้เสียตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะทุกคนอย่าลืมนะโอเคไปแล้วนะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ